หลังจากวางท่อเรียบร้อยแล้วเนาะ เอ่อวางท่อเรียบร้อยแล้วครับจะเอาไปลงที่ ท่อส่ง เอ่อท่อส่ง ลงอ่าง แล้วก็จะปล่อยเข้าไปในบ้าน
แผนกสร้างไฟพ่อลุงแผนกสร้างไฟ
เออเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม อันนั้นสร้างไฟเด้อหัน เออว่ามันธรรมดาเด้ เออ สร้างไฟ อันนี้ อ่าเพิ่นเคยไปอ่าเฮ็ดเกี่ยวกับสร้างไฟอยู่เกาหลีมาสิบสองปี เออผ่านการผ่านงานมาเรียบร้อย เออแต่ว่าอันผู้อยู่ตั้งใต้หันบ่เฮ็ดหยังบ่เป็นดอกจับตั้งบันไดอะละ <laughs> จับตั้งบันได เออเอาบ่เป็นหยัง เออไปแต่ว่าเพิ่นไปน้ำกันเด้เนาะ <laughs> ไปไสก็ไปน้ำกันเพราะว่าเพิ่นเป็นสร้างอันนั้นสร้างบันได สร้างจับบันได อันนั้นแต่มันสร้างไฟแท้
ระวัง แลกตกลงมาเนี่ยล่ะ
เออ
วางเลย วางเลย
โยนเลยเออ ต่อไฟเข้ามาอ่า อ่างน้ำ ครับผม ท่อตัวนี้ก็สิ มานี่ น้ำไหลลงนี่ นะครับ ลง ตรงนี้ ปั๊บ เลียนไปติ้วติ้วติ้วไปหันครับผมขึ้นไป ตรงกองน้ำครับ เนี่ยกองน้ำตรงนี้อีกรอบนึง อ่าอย่าพาขึ้นไปเบิ่งหมองกองน้ำ น้ำประปา อ่าบ้านแสงอรุณนะครับตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ นะครับเพราะว่า เฮ็ดใหม่ นะครับ นี่นะครับ นี่ปล่อยน้ำทิ่ม เรียบร้อยนะครับผมมากรองน้ำอยู่หมองนี้ ปกติใส่ข้อลิ้นข้อหยังบัดนี้สิ เบาการใส่ข้อลิ้นใส่สารสมนะครับ เพราะว่าพี่น้องซักเสียซักผ้าบ่ได้เหนียวเนื้อหนะครับนี่นี่บ่อบ่อน้ำตัวนี้ นะครับบ่จะบ่ใส่อีกแล้วนะครับจะบ่ใส่อีกแล้ว เพราะว่าน้ำเป็นน้ำค่ำ นะครับใส่บ่อบาดาล เจาะบาดาล เอ่อเจาะบาดาล เอาน้ำขึ้นมากรอง ขึ้นมากรองตรงนี้อีก คัดกรองน้ำอีกรอบนึง แล้วก็ส่ง ลงไป นะครับส่งลงไป เอ่อ ส่งลงไปตัวนี้ เอ่อ ดูดขึ้นมาอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ ดูดขึ้นไป เอ่อแล้วก็ดูดลงมา ส่งลงมาปรับ เข้าหมู่บ้านแคมพี่น้อง อ่าหมู่บ้านเขาก็ได้ใส่น้ำสะอาด เอ่อประชากรกะ อ่าสามร้อยกว่าหลังคาเรือน นะครับสามร้อยกว่าหลังคาเรือน ประชากรก็คือเบิ่งเอาเฮียนละสองคนสามคนห้าคนก็มี นะครับน้ำจะใสสะอาดบัดนี้ นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ ก็สิ คัดกรองน้ำอีกอีกรอบหนึ่ง พี่น้องเฮากรรมการน้ำประปา ก็ได้มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ เพื่อว่าสิให้น้ำสะอาด แถวบ้านก็สิบ่ได้จมให้ เอ่อ ก็สิว่าน้ำไหลบ่ดี น้ำบ่สะอาดซักเสียซักผ้าบ่ดี บัดนี้ใสให้ก็ ตาแมวพี่น้อง เอ่อใสติ่งลิงเลยล่ะน้ำ นะครับ ไปครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ สิพาไปเบิ่งหม่องเจาะบาดาล
เพราะว่าเบิ่งแล้ว
เอ่อ
งบประมาณของมันบ่ได้ค่อยได้ใช้จ่าย
หม่องเจาะบาดาลหม่องเจาะบาดาล
บัดนี้เอาสารส้มของบ่ได้ใช้ใช้แต่คลอรีน
อ่าครับผม อ่าต่อไปก็สารส้มบ่ได้ใส่สิได้ใส่ตะคอริน นะครับเพราะว่าจะ ส่งน้ำขึ้นไปก็ไปใส่คอรินอยู่บนนั่นนะครับ อ่า บ่อน้ำบ่อน้ำงามแต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วเป็นค่ำ เป็นน้ำค่ำนี่นะครับว่างทอเรียบร้อยไปนี่แล้ว สายฟืนสายไฟก็พร้อม นะครับคงจะเปิดไส้มือนี่ละพี่น้องเปิดไส้มือนี่ละ นะครับ ฝังท่อเรียบร้อยไปนี่ พี่น้องเขาก็จะได้ใส่น้ำสะอาด ปราศจากน้ำค่ำ นะครับพี่น้องเขา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นเจาะ งบประมาณของหลวงปู่ เพิ่นจัดให้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับลูกหลาน บ้านแสงอรุณและกะ บ่เฉพาะบ้านแสงอรุณบ้านใกล้เลียนเคียง เอ่อมาขอเพิ่นเพิ่นให้หมดนะครับ ให้หมด บ่ให้อึดน้ำอึดหยังใส่ <coughs> สิ้นปีมาเพิ่นกะ มีงบประมาณจัด อ่าเบี้ยผักเบี้ยพริกเบี้ยเขียให้ นะครับทุกครัวเรือน ของตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ นะครับเพื่อว่าจะได้ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ อ่าบริเวณนี้ ต่อไปคนอาจจะมาปลูกผักกินได้ครับเพราะว่ามีน้ำที่จะลดเพราะว่าน้ำตัวนี้บ่ได้ใส่แล้วครับผม บ่ได้ใส่แล้วเด้นี่ น้ำบ่อนี่นะครับ เอามาหดผักได้ อันจะปลูกผักปลูกหยังตามนี่ก็ปลูกได้แหละครับบัดนี้ เพราะอ้อมความกว้าง อ่าบ่เป็นธรรมดาครับผมแม่นเมื่อไปนะครับ พี่น้องก็จะได้ปลูกผัก นี่แหละครับ ผมนี่คือทอ นะครับ จะเอาซ้ำเมือดลงนี้ นะครับ เพราะว่าอยู่ อ่าศูนย์เล็กๆก็มีบ่อหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เจาะให้แล้ว อ่า งบประมาณก็เกือบแสนบาทนะครับรวมทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแสนกว่าบาท นะครับ อ่า ทั้งหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านพุ่นก็ใส่อีกบ่อหนึ่ง อ่าอีกบ่อนี่ก็ใส่อีกส่วนนี้ไป นะครับใส่ให้ สบายครับน้ำ สะอาดนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ แท่นเพิ่นจะว่างนี่ จะว่างนี่แล้วก็จะ มาสร้าง ไอ้ รั้ว กรงเหล็กนะครับ เพื่อว่าป้องกันหลายอย่างอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่คือ งบประมาณจากหลวงปู่ ให้กับพี่น้องบ้านแสงอรุณครับผม จะได้ใส่น้ำสะอาดสะอาดสาธุสาธุครับผม พี่น้องเฮานะครับ สาธุร่วมกันครับผม